เอาละครับเพื่อนกลับสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะมาทำการเล่นเกม Ragnarok Labyrinth ซึ่ง Ragnarok Labyrinth นะครับก็จะกำลังจะเปิดตัวที่จะเป็น NFT แล้ว ผมคิดว่าเราต้องมาทำการรีวิวหรือมาเล่นให้กับเพื่อนๆดูก่อนว่าระบบมันเป็นยังไงนะครับสำหรับเพื่อนๆคนที่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรยากนะ คนที่เคยเล่นภาคนี้มาก่อนนะครับ น่าจะราวๆประมาณเปิดตัวตอน 2 ปีถึง 3 ปีได้มั้งนะตอนนี้ก็ได้ปิดเซิร์ฟเวอร์ไปตอนวันที่ 16 มีนาเมื่อกี้นะครับสำหรับตัวเกมเก่านะอันนี้ถ้าใครจะโหลดนะครับเป็นต้องไปโหลดที่ แอป TapTap นะครับแล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะตัวโหลดของในแอป TapTap นะครับเขาก็จะประกาศแจ้งเตือนอยู่นะว่าจะเข้าโหลดเล่นหรือเปล่านะครับสำหรับตัวเกม Labyrinth เนาะเรามาดูอันดับแรกแล้วกันครับผมสำหรับ Ragnarok Labyrinth เนาะ เริ่มแรกเนี่ยเราเข้ามาตรงคำว่าแชร์นะครับมันจะมีระบบฟังก์ชันแชร์แชร์เนี่ยมีไว้ทำอะไรนะคลิกเข้าไปก่อนแล้วกันแชร์นี่ก็คือการเลือกนะครับคน เพื่อน ก็คือการรับจ้างนะ ก็คือจ้างเพื่อนๆมาทำงานให้เรานั่นเองหรือมาช่วยเราฟาร์มนะครับเราสามารถหาได้ประมาณ4ตัวเนาะแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันยังไม่ปลดล็อกให้เรานะครับก็ปลดล็อกประมาณ3ตัวนี่แหละช่วงเวลต่ำๆเนาะเราก็เลือกกันมาเลยแล้วกันนะมาเริ่มแรกนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่านะ การที่เราจะจ้างคนมาช่วยเราฟาร์มได้เนี่ยก็คือ เราต้องมีคำว่าชาร์จนะครับเราต้องมีคำว่าชาร์จก่อนเนาะนี่ตรงนี้นะครับ ชาร์จเราสามารถมารับฟรีได้ตรงนี้นะนี่ ชาร์จนี่ก็หาได้จากที่ไหนบ้างก็คือไปซื้อที่ตลาดนะครับและก็หรือมากดรับฟรีทุกวันเนาะคำว่าชาร์จตรงนี้นะครับพอเรามีชาร์จแล้วเราก็สามารถ ไปจ้างคนมาช่วยเราฟาร์มได้นะครับตอนนี้ผมสามารถจ้างได้3คนเนาะกดเลยแล้วกันนี่นะก็อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อของเพื่อนๆที่รับจ้างอยู่นะครับการที่เราจะทำตัวเองให้เป็นคนที่ถูกจ้างได้นะโดยการเข้าไปที่คำว่าลงทะเบียนแชร์นะครับนี่ตอนที่เราจะออกเกมเราไม่ได้แล้วนะเราจะปิดจอเราไม่ฟาร์มแล้วงั้นเดี๋ยวเราไป รับจ้างดีกว่าอย่างนี้นะ <laughs> การรับจ้างมันก็จะมีโบนัสนะครับมีของอะไรให้เราด้วยนะเนี่ยตามกล่องจำนวนนะการรับจ้างเราก็จะได้ผลตอบแทนด้วยนะครับผม ในเรื่องของของที่เราจะได้เลเวลเราจะได้ด้วยเหมือนกันนะการที่เราจะลงทะเบียนฟาร์มนะครับก็คือถ้าเราไม่เล่นเนี่ยเรามาเข้ามาตรงคำว่าแชร์นะครับเราไปจ้างกันเลยแล้วกันเนาะทั้งระบบต่างๆนะครับเดี๋ยวเรา การที่เราจะเลือกนะครับเราสามารถกรองได้นะว่าเราต้องการอาชีพไหนมาฟาร์มให้กับเราได้เรากดตรงนี้ครับปึ๊บ เนี่ย อันนี้ผมยังกดไม่ได้เนาะเพราะว่าเขาบอกว่าต้องให้ค่า job นะครับ job ผมต้องเลเวล60ก่อนผมถึงจะมาสามารถกองได้ตอนแรกๆเนี่ยก็คือเราเลือกเอาเลยแล้วกันนะครับมันก็จะมีสัญลักษณ์เนาะต่างๆนะครับตรงนี้เนาะ สัญลักษณ์ว่าอาชีพไหนบ้างเนาะสมมุติว่าเราอยากได้ Assassin นะครับแล้วก็มีใครบ้างอ่ะ Archer นะธนูจะได้ตีไวๆหน่อยนะ ก็มีการรับจ้างระหว่างเพื่อนหรือกิลด้วยนะครับถ้ามีเพื่อนมีกิลที่เราทำการลงทะเบียนแชร์ไว้เนาะเราก็จ้างสามารถจ้างคนอื่นได้นะครับการอัพเลเวลเนี่ยก็คือต้องผ่านด่านก่อนนะครับต้องผ่านด่านต้องผ่าน quest ก่อนเนาะมันถึงจะปลดล็อกการอัพเลเวลให้ผมขอพูดไว้ก่อนก็ได้นะครับการอัพเลเวลเนี่ยก็คือ เราสามารถอัพเลเวลขึ้นไปให้สูงได้เพื่ออะไรนะครับก็คือเพื่อสามารถไปจ้างคนที่เลเวลสูงๆได้นั่นเองนะครับคนที่เก่งๆที่เขาลงทะเบียนไว้นะเราสามารถไปจ้างเขาได้มันสำคัญมากนะครับการอัพเลเวลเราต้องอัพเลเวลให้สูงด้วยเนาะนี่ก็คือระบบแชร์นั่นเองป่ะพอเราไปตีใกล้ๆบอสนะครับเพื่อนเราเนี่ยที่เราจ้างมานะ เห็นป่ะเนี่ยอันนี้ก็คือคนที่เราจ้างมานะครับทั้งนั้นเลยนะข้างๆเราเนี่ยเราสามารถคลิกดูได้นะครับว่าเขาอยู่ตรงไหนบ้าง สำหรับเพื่อนของเรานะ เขาก็จะตีฟาร์มอยู่ใกล้ๆเรานะครับอันนี้ก็คือคนที่จะช่วยให้เราทำ quest และก็ฟาร์มปล่อยบอททำของได้นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันอื่นนะครับสำหรับฟังก์ชันอื่นมาไล่มาตรงนี้เลยแล้วกันวงล้อสุ่มนะครับวงล้อสุ่มเนี่ยก็คือการ สุ่มของรางวัลนั่นแหละนะครับในวงล้อเนี่ยนะมันมีโพลิง4ดาวด้วยนะครับ <laughs> ใครได้เนี่ยโอ้โห อย่าง work นะแต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับอันนี้น่าจะเป็นรางวัลล่อตาล่อใจนะ อ่ะกดคลิกดูก็ได้นะครับสำหรับเหรียญที่เราจะใช้หมุนก็คือเวลาเราฟาร์มไปเรื่อยครับฟาร์มไปเรื่อยๆตีบอสเนี่ยไอ้เจ้าตัวเหรียญที่ชิงรางวัลตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะ drop ให้เราเองนะครับเราก็มากดครั้งละ10แต้มเนาะ นี่ 5,000 Zeny เงินสำคัญมากนะครับช่วงแรกๆยังไม่สำคัญเท่าไหร่แต่ท้ายๆเนี่ยบอกเลยว่า <laughs> ตีบวกอัพของเลยครับทำออฟแมวนี่หมดเยอะมากเลยนะ เก็บไปก่อนละกันนะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันอื่นนะครับฟังก์ชันนี้ก็คือฟังก์ชัน buff นั่นเอง buff เนี่ยก็ แรกๆก็ยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เนาะแต่ว่าหลังๆเวลาที่เราจะไปล่าบอสนะครับล่า MVP เนี่ยผมว่าได้ใช้แน่นอนนะ buff เนี่ยก็คือตรงนี้แหละมันก็จะเป็นกระเป๋านะครับแล้วก็มี buff ให้เรา buff พวกนี้ก็จะฟาร์มได้จากการทำ quest ต่างๆเนาะหรือว่าเราก็ไปสามารถซื้อที่ร้านค้าได้ครับกดตรงนี้เนาะใช้งานนะครับ นี่พวก buff พวกนี้เนาะ เราก็จะเห็น buff ต่างๆนะ โอเคนะครับผม โอเคผมจะลองกดใช้ให้ดูนะครับว่า buff มันจะใช้งานยังไง พอเรากดใช้เนาะ มันก็จะมีค่าพวก attack speed นะครับ อันนี้ก็สำคัญมากนะใน น่าจะ ช่วงกลางๆเกมนะครับที่เราเก่งแล้วเราสามารถไปล่าบอสได้แล้วนะครับ อันนี้น่าจะได้ใช้เนี่ยแหละพอเรากดใช้นะครับนี่ในเวลา 30 นาทีไอ้เจ้าตัว buff ที่เรากดใช้เนี่ย attack speed นะมันก็จะอยู่แบบนี้ให้เรานะครับบวก 15 อันนี้ก็คือ อันนี้นะครับเพิ่ม attack speed บวก 60แล้วนะอู้โคตรเยอะตัวนี้อ่ะกดเลยแล้วกัน 2 ชั่วโมงนะครับ <laughs> โคตรโคตรนานนะ 2 ชั่วโมง โอ้โห ตีแบบมันเลยอะไปฟาร์มตัวใหญ่ๆได้นะครับDispatch นะครับ เราดูคำ ฟังก์ชันนี้นะครับ Dispatch เนี่ยก็เป็นระบบการฟาร์มเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูระบบนี้ดีกว่านะครับ ระบบการฟาร์มก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราอยากต้องการที่จะ craft ของนะอ่ะเราเข้าฟังก์ชัน craft ของก่อนละกันนะครับอ่ะต้องเลเวล36ว่ะ <laughs> ยังไม่ได้นะ ผมพูดง่ายๆเลยแล้วกันนะครับผมก็จะมีด่านแต่ละด่าน สมมติตรงนี้นะครับพอนเทลล่าอย่างนี้นะเมืองแต่ละเมืองที่เราผ่านนะครับผมมันก็จะปลดล็อกให้เราไปเรื่อยๆในแต่ละเมืองที่สูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะทำการฟาร์ม ฟาร์มเนี่ยก็จะแบ่งออก 3 ชนิดนะครับ ก็จะมีพวกก็จะเราสามารถดูสัญลักษณ์ได้เนาะมันก็จะมีสัญลักษณ์อยู่3ชนิดนะครับ ก็จะมีพวกวัตถุดิบต่างๆ พวกเนี่ยผ้าคลุมอย่างนี้นะครับ วัตถุดิบในการสร้างเสื้อเกราะอะไรอย่างนี้นะ ก็จะมีพวกนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกแร่นะครับ อันนี้สัญลักษณ์แร่เนาะเนี่ยก็ ruby นะ แล้วก็สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับนี่นะอีกสัญลักษณ์หนึ่งนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ชนิดในการฟาร์มนี่ก็จะ อันนี้ก็จะเป็นผลิตพวกฟาร์มหาเงินตรานะครับไว้ทำ craft ของ ประมาณนี้เนาะ craft ของ craft นักขุดแร่อะไรประมาณนี้ครับนะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับผมในรูปสัญลักษณ์ตัวคนนี่ก็คือนะคนที่เราให้มาฟาร์มนะครับ ก็คือตัวละคร NPC ที่เราให้มาฟาร์มนั่นเอง พวกนี้มันสามารถสร้างได้นะครับนี่เห็นไหม ตัวละครที่เราจะนำไปฟาร์มนะครับ เราสามารถดูได้เนาะ นี่เราสามารถดูได้นะครับ กดตรงคำว่าพันธมิตร มันก็จะเห็นตัวละครที่เรามีอยู่นะครับ ตัวละครที่สามารถฟาร์มก็คือมันจะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้เห็นปะ ตัวนี้ก็ขุดได้ด้วยนะครับ ไปหาทำผลิต พวกวัตถุดิบได้ด้วยนะ ตรงนี้เนาะมันก็จะมีค่าต่างๆ แล้วก็เอฟเฟกนะครับที่จะได้รับเนี่ยค่า def นะครับบวก 50 ค่า fill เนาะบวก 3 อะไรอย่างเงี้ยแต่ละตัวนะมันก็จะมีของใครของมันนะครับ ก็จะมีระดับดาวด้วย ถ้าดาวเก่งมันก็จะขุดไวขุดได้เยอะนะครับ ตัวพวกนี้สามารถสร้างได้นะครับ โดยการ craft นั่นเอง คือระบบ craft ผมยังเข้าไม่ได้นะ เลยไม่สามารถทำให้เพื่อนดูได้นะครับ คือระบบ craft มันต้องเลเวล36 เนาะเพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะครับสำคัญมากนะฟังก์ชันนี้นะครับ ซึ่งเราจะใช้ของในการ craft ของต่างๆเนี่ยเราต้องมาใช้ตัวนี้ในการฟาร์ม แล้วตัวละครที่เราจะมีไว้ในการฟาร์มนะครับผม มันก็สำคัญมากด้วยเหมือนกันเนาะจะทำให้เราหาของได้ไวนะครับ หาของได้เยอะ แล้วเวลาเราจะนำของที่ craft ได้เนี่ยไปขายในตลาดนะ สมมุติว่าเพื่อนๆคนไหนที่เล่นแบบสายพ่อค้าอย่างเงี้ยต้องการ craft ของอย่างมาก craft ยา craft อะไรต่างๆ นานานะครับ ก็ต้องมีของ ตัวพันธมิตรเนี่ย ค่อนข้างที่จะดีหน่อยเนาะอ่ะผมจะทำการนะครับฟาร์มให้เพื่อนๆดู สมมุติว่าผมจะฟาร์ม ruby นะครับอ่ะตัวแร่ ruby เนาะ ผมก็กดนะครับผมก็จะมี 2 ตัวที่สามารถฟาร์ม ruby ได้อ่ะ ก็กดเข้าไปเนาะปุ๊บ นี่ก็กำลังขุดนะครับ เราก็ปล่อยขุดไปเลยเนี่ยประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ มันก็จะขึ้นจำนวนที่มันจะทำการฟาร์มได้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับด่านแต่ละด่านที่เราทำการเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ผ่านได้เมืองนั้นเมืองนี้ไปนะไอ้พวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของระยะยาวนะครับที่เราฟาร์มเวลไปก่อนนะผมไม่สามารถทำให้เพื่อนดูได้นะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเริ่ม เล่นมานะครับ ก็จะมีการรวมร่างได้ด้วยนะครับก็จะเอาตัวที่ซ้ำกันต่างๆ นานาที่เราได้เนี่ยที่เราไม่ได้ใช้เนาะมารวมร่าง แล้วก็หาตัวใหม่ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีความสัมพันธ์ในการรับเหรียญตานะครับ นี่ RO point เนาะอันนี้สำคัญมากนะครับ RO point เนี่ยใช้ซื้อนะครับของในตลาดได้ด้วยนะครับ เจ้าตัวเหรียญพวกนี้เนาะโอเค ก็จะมีประมาณนี้สำหรับฟังก์ชันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันใหม่ฟังก์ชันฮีโร่นะครับ ก็จะมีพวกค่า stat นะครับ พวกชุดให้กับเรานี่ ชุดต่างๆที่เราฟาร์มได้นะครับ เราก็ สามารถเอามา ติดตั้งใส่ตัวได้นะครับ โดยเราก็จะบอกสถานะต่างๆ ค่า BP หรือค่าพลังของเรานะครับ แล้วก็ค่า stat ต่างๆ พวก strength AGI ต่างๆ นานานะครับนี่ค่าพวกสถานะพวกนี้เนาะ เราสามารถดูได้นะครับแล้วมันก็จะมีค่า point ให้เราเนี่ยในการเพิ่มไปแต่ละค่าที่เราต้องการนะครับ ค่าพวกนี้ก็คือการอัพเลเวลนั่นเองนะครับ มันก็จะมีค่า stat ให้เราด้วยเนาะ มันก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าค่าต่างๆเนี่ยมีผลกับอะไรนะครับ อย่างเช่น strength นะครับ strength เนี่ยก็จะมีผลในการพลังโจมตีกายภาพนะครับในระยะใกล้เนาะAGI ก็จะมีความเร็วนะครับในการโจมตีก็ถ้าใคร Assassin นะครับหรือ Archer อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องการค่า AGI ค่อนข้างสูงนะสำหรับคนที่เล่นนะครับ จะได้ตีไวๆด้วยเนาะอัพเลเวลนะครับหรือค่า base เนี่ยถ้าเรามีเลเวล 20 ขึ้นไปนะครับ เราถึงจะสามารถจุติได้ การจุติก็คือการที่เราจะ re level base ของเราใหม่นะครับ re ใหม่เลยนะ ก็คือถ้าสมมติว่าเราเล่นไป 50 นะครับ เราอยาก re level ของเราใหม่เนี่ยก็ได้นะครับ โดยการจุติเนี่ยก็คือจะเริ่มนับศูนย์ใหม่เลยนะครับสำหรับค่า base ของเรา โดยการเริ่มนับศูนย์เนี่ยเราจะได้ผลตอบแทนโดยการที่เราจะได้ค่า stat point ตรงนี้นะครับ พอเราได้ค่า stat point นะ เราจะเห็นตรงนี้นะครับค่า stat point เนี่ย60บวก10บวก50 ก็คือ 120 อะไรแบบนี้นะ ค่าพวกนี้นะครับมันก็จะได้จากการจุตินั่นเอง เราก็จะสามารถปั๊มค่า stat นะครับหรือ status point ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นได้มากขึ้นไปอีกนะครับ โดยที่การเราต้องได้ไปเก็บค่า base หรือ level ใหม่นะ โดยการสำหรับเหมาะสำหรับคนที่ชอบฟาร์มนะครับ ชอบปล่อยบอทปล่อยฟาร์มเพื่อที่จะมาปั๊มนะครับค่า stat ของตัวเองนั่นเองนะสำหรับฟังก์ชันจุตินะครับ อันนี้โปรไฟล์ก็ไม่มีอะไรนะครับ เรามาดูฟังก์ชันต่อมานะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋ากระเป๋าก็ไม่มีอะไรมากมายครับเพื่อนอาจจะรู้นะ เกมนี้ก็จะมีการ์ดด้วยเนาะการ์ดก็จะสามารถอัปเกรดการ์ดหรือเลเวลของเราด้วยได้ด้วยนะครับผม นี่นะ ก็จะมีค่า stat หรือค่า status ต่างๆนะครับสำหรับการ์ดนั้นนะ ถ้าเราได้การ์ดตัวไหนที่มันเหมาะตรงกับสายนะครับ เราก็อัปเกรดแบบมันๆเลย <laughs> อัปเกรดแบบรัวๆนะครับผม โอเคนะ skill ของเราประมาณนี้แหละนะครับผม skill point พวกนี้ก็ได้จากการเลื่อนนะครับ การเลื่อนเวลนะครับ ก็คือเวลของค่า job ของเราที่ได้แต่ละเวลนะครับ เราก็มากดอัปเกรด skill ของเรานะครับ มันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ ของพวกนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น passive นะครับ เราก็สามารถนะครับ นี่นะ มาเปิดใช้ก่อนนะครับผม เรามี skill แล้วแต่ว่าเราลืมมาอัพเลเวลนะครับ <laughs> มันก็ไม่เปิดใช้ให้เรานะเราต้องอัพเลเวลก่อนนะครับ เราถึงมี skill เนาะเห็นไหมมันก็ปลดล็อกให้เราอยู่นะครับ เป็นเลเวล0เนี่ย เราก็ต้องมาปลดล็อกให้เป็นเลเวล1ก่อนนะ แล้วค่อยไปเน้นว่าเราจะเอา skill อะไรนะครับ มันก็จะมี passive ด้วยนะครับ มีกดใช้บ้างอะไรแบบนี้เนาะ skill ต่างๆ นานาเนาะ อันนี้ก็ไม่ต้องพูดมากนะครับ เดี๋ยวค่อยเกมเปิดแล้วค่อยว่ากัน หรือว่า EP หน้าเดี๋ยวผมทำให้เพื่อนดูนะครับ เทคนิคการอัพต่างๆ นานา คลิปนี้เดี๋ยวเอาเป็นแบบว่า พูดคร่าวๆหรือรายละเอียดต่างๆ นานาก่อนแล้วกันเนาะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ พอเราทำการอัพทุกอย่างเสร็จแล้วเนาะเราก็ทำการนะครับ กดที่นี้ได้นะ แล้วก็มาติดตั้ง skill นะครับผมผมจะเอา skill นี้ออกแล้วกันนะนี่แล้วผมจะเอา skill มาใช้นะครับ นี่จะเอา skill มาใช้นะ เราก็ติดตั้ง skill แล้วนะครับ เราก็จะมี skill ใช้แล้วเนาะ ตัวเราก็จะมี damage แรงขึ้นนะครับผม สำหรับ เรามาดูฟังก์ชันนี้แล้วกันนะครับสมุดภาพเนี่ยก็ นั่นแหละครับผมก็ง่ายๆนะเหมือนคอลเลกชันหรือแคตตาล็อกของเราที่จะเพิ่มค่า status ให้เราตามที่เราได้เนาะ โอเคครับสำหรับฟังก์ชันคร่าวๆนะครับสำหรับเกม Ragnarok Labyrinth นะครับผมก็ NFT เข้าวันไหนเดี๋ยวเราค่อยมาจริงจังนะครับผมว่าเกมนี้นะถ้าใครชอบนะครับหรือคนที่เป็นแฟนเก่าของ Ragnarok จริงๆนะ ต้องเล่นแบบโอ้โห เล่นแบบยาวอ่ะบอกเลยนะครับเพราะว่า ตอนที่เราเคยเล่นแต่ก่อนนะมันไม่ใช่เป็น NFT นะครับ มันก็สามารถทำเงินได้นะมันสามารถทำเงินได้แต่มันต้องใช้ ในการฟาร์มความขยันอะไรแบบนี้นะครับในการเทรดของต่างๆในการเล่น Ragnarok แต่ละภาคแต่ละภาคนะครับสำหรับภาคนี้ก็เปิด ตัวออกมานะครับเร็วๆนี้แหละนะครับผมสำหรับ Ragnarok Labyrinth NFT นะเร็วๆนี้ถ้าออกมานี่บอกเลยว่านะครับเปิดให้เราสร้างรายได้แบบเต็มที่เลยนะครับถ้าใครแบบเป็นแฟนหรือคนที่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยจะไปไวมากๆนะแล้วก็จะได้เปรียบในการ earn เหรียญมากๆนะครับผมโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนครับใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยเนาะ